สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดภาพทายาทต้อม ณหทัยต้องบอกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีฝีมืออีกหนึ่งคนสำหรับต้อม ณหทัยด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามจำนวนมากและบทบาทที่โดดเด่นมากที่สุดที่หลายๆคนชื่นชอบก็คงจะเป็นบทนางร้ายนอกจากนี้ความสวยของเธอก็มักจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมาและแม้ตอนนี้อายุเจ้าตัวจะเข้าเลข 5แต่เจ้าตัวก็ยังคงสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนมีแต่ทวีคูณความสวยความแซ่บขึ้นเรื่อยๆครับเรียกได้ว่าการเวลาทำอะไรเจ้าตัวไม่ได้จริงๆและก่อนหน้านี้ต้อมเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าพิธีกรถามว่าที่บอกว่ามาจีบพี่เปิดรับไหมต้อมก็ได้ตอบว่าจริงๆเรามีคู่ของเราอยู่แล้วมีมานานแล้วคือคู่ชีวิตเราจะเป็นเหมือนเพื่อนกันเป็นนักธุรกิจเป็นคนนอกวงการจะอายกล้องไม่ค่อยชอบอยู่ในสื่ออะไรแบบนี้คบกับแฟนมา16ปีแล้วต้องเป็น single mom ตั้งแต่ลูกยังเล็กจนถึงปัจจุบันเป็นหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบสูงมากต้อมเผยว่าเลี้ยงลูกชายอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงและต้อมพูดตรงๆกับลูกว่าพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันไม่ได้เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับพ่อเขาเพราะเราไม่ได้ปิดกันพ่อสามารถมารับไปไหนมาไหนได้ตลอดเวลาถึงแม้จะลดสถานะกันเป็นเพื่อนแต่ความเป็นพ่อเป็นลูกไม่ได้จบตามทั้งชีวิตของเขาก็ต้องเป็นพ่อตลอดไปซึ่งจะแบ่งหน้าที่ในการดูแลบุตรอย่างชัดเจนและตอนนี้ลูกชายของต้อมอายุ 21 ปีแล้วซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าลูกชายของต้อมสักเท่าไหร่เพราะเจ้าตัวไม่ค่อยออกสื่อครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ